สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูข้าวโพดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อัปเดตข้าวโพดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ หนวดเหี่ยวแล้ว แต่ต้นนี้ก็ได้สองฝักเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะได้ฝักเดียว สองฝักเลยค่ะเนี่ย ใหญ่ๆทั้งคู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สองฝักเลยค่ะเนี่ย ได้ทั้งสองฝัก อ๋อ ได้สองฝักเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นละสองฝัก แต่ต้นนี้คือได้ฝักเดียวเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เล็ก แต่ดูสิมดอะไรนะเต็มเลย ใกล้จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆดู ใหญ่หมดแล้ว หนวดเหี่ยวแล้วค่ะ โอ้ยฝักนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องไปนับวันอีกที เดี๋ยวเกินจะแก่ค่ะ ถ้าเกินวันแล้วมันจะแข็ง คือข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ ถ้าเกินแล้วจะ เหนียวแข็งอะ ไม่อร่อย เดี๋ยวต้องไปนับวันอีกทีลืม ใกล้จะได้กินแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ฝักใหญ่ๆมาแล้วค่ะ อันนี้ คือไม่ใช่ฝักที่จะกินเม็ดนะคะ มันเล็ก เอาไว้ต้มจิ้มน้ำพริกอะแต่ไม่เคยเลยค่ะ นี่ค่ะใหญ่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะนี่ ใหญ่หมดแล้วค่ะ นู่นนะคะ ใหญ่หมดทุกฝักแล้ว จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ อ๋อดอกข้างบนก็ร่วงไปหมดแล้ว ตรงนี้ฝักอ้วนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปนับวันอีกที ว่ากี่วันแล้ว นี่ค่ะ ใหญ่แล้ว หนวดเหี่ยวแล้วอ่ะ จะกินได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อค่ะปลอดภัย ไม่มีพื้นที่ปลูกในล้อยางก็ได้เนี่ยค่ะ ดูราก ดูค่ะปลูกในล้อยางนะคะ สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ จะได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แต่ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จะได้กินแล้วค่ะ ดูดิค่ะ <laughs> เราเจอฝักประหลาด อันนี้มันไม่น่าจะเป็น จริงๆก็ไม่ต้องเป็นฝักกินเนื้อก็ได้อันเนี้ย <laughs> ดูทำ นี่ค่ะฝักจริงๆเป็นแบบนี้ แต่อันนี้ดูอยากจะมีเม็ดบ้าง มันจะต้องเป็นแบบนี้เล็กๆแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เขามีฝักใหญ่ฝักหนึ่งแล้วก็เอาต้มจิ้มน้ำพริกฝักหนึ่ง แต่อันนี้ดูมีเม็ด <laughs> ตลก ใกล้จะได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปนับวันอีกที เดี๋ยวนานเกินไม่อร่อย ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ